พนักงานบริษัทถูกปลดมากขึ้น คาดสาเหตุจากการพัฒนาของเทคโนโลยี ขอต้อนรับเข้าสู่ NEOTECH_THAILAND ช่องที่จะแนะนำข้อมูลข่าวสารด้านเทคโนโลยีและเรื่องราวดีๆ มาให้ทุกคนได้ชมกัน สำหรับ อี พี นี้นะครับ ทาง NEOTECH_THAILAND ก็ไปเจอข่าวมาจากทาง ซี เอ็น บี ซี นะครับ โดยเขาได้ให้ข่าวออกมาว่าในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา มีการประกาศเลิกจ้างพนักงานสูงสุดในสหรัฐ โดยมีการปรับลดตามแผนถึง แปดหมื่นสี่พันหกร้อยสามสิบแปด ครั้ง เพิ่มขึ้นถึง สามเปอร์เซ็นต์ จากเดือนมกราคม และถ้าเทียบปีต่อปีนะครับ เพิ่มขึ้นถึง เก้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว จากก่อนหน้านี้นะครับก็เคยมีการเลิกจ้างที่มากที่สุดนะครับในช่วงปี สองพันเก้า หรือปี สองห้าห้าสอง ซึ่งมีการประกาศเลิกจ้างถึง หนึ่งแสนแปดหมื่นหกพันสามร้อยห้าสิบ ครั้ง จากวิกฤตการณ์ทางการเงินที่เลวร้ายที่สุดในโลก แต่หลังจากนั้นนะครับก็ได้มีการฟื้นฟูอยู่ตลอดเวลา จนกระทั่งมีการระบาดครั้งใหญ่ของโควิดในเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบ สำหรับปีนี้นะครับมีการปรับลดตำแหน่งงานรวมแล้วอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นหกพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ครั้ง ซึ่งลดลงถึง เจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบรายปี ซึ่งตั้งแต่ต้นปี สองห้าหกเจ็ด นี้นะครับ จะพบการเลิกจ้างอย่างต่อเนื่องตามธุรกิจต่างๆ โดยแต่ละแห่งนะครับก็มีการปรับลดต้นทุนอย่างจริงจัง รวมถึงมีการตอบรับกับนวัตกรรมและเทคโนโลยีต่างๆ ซึ่งเทคโนโลยีเหล่านี้นะครับพลิกโฉมความต้องการด้านพนักงานเป็นอย่างมาก โดยมีการประเมินจากผู้เชี่ยวชาญใน Challenger Gray and Christmas ซึ่งการเลิกจ้างเหล่านี้นะครับ ภาคเทคโนโลยีเป็นอุตสาหกรรมที่มีการเลิกจ้างมากที่สุดในปีนี้ ด้วยการปรับลดพนักงานลงถึง สองหมื่นแปดพันสองร้อยสิบแปด อัตรา นอกจากนี้นะครับ ยังมีอุตสาหกรรมอื่นๆ ที่มีแผนการปรับลดตำแหน่งการจ้างงาน ไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมการผลิตสินค้าอุตสาหกรรม เพิ่มขึ้นถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบรายปี อุตสาหกรรมพลังงานนะครับ เพิ่มขึ้นถึง หนึ่งพันห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และอุตสาหกรรมการศึกษาเพิ่มขึ้นถึง เก้าร้อยสี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบรายปี การเลิกจ้างดังกล่าวนี้นะครับ ไม่ได้ส่งผลต่อการยื่นขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์เพิ่มขึ้นในสหรัฐ ซึ่งเหตุการณ์นี้นะครับ อาจจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาสั้นๆ และพนักงานนะครับก็สามารถหางานใหม่ได้ โดยการยื่นเรื่องพวกนี้นะครับสำหรับการประกันการว่างงานมีจำนวนทั้งสิ้น สองแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ฉบับในสัปดาห์ล่าสุด สอดคล้องกับการคาดการณ์จาก Wall Street ที่คาดว่าตลาดแรงงานของสหรัฐนะครับจะมีการชะลอตัวลง แต่ยังคงมีความแข็งแกร่ง ซึ่งยังมีการจับตาดูในภาคของการเกษตรในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาในสหรัฐนะครับ เพื่อบ่งชี้เกี่ยวกับรายละเอียดเกี่ยวกับภาวะตลาดแรงงาน นอกจากนี้นะครับยังมีการวิเคราะห์ว่าบริษัทต่างๆ มักอ้างถึงการปรับโครงสร้างใหม่ เป็นเหตุผลหลักในการลดจำนวนพนักงาน รวมถึงเรื่องของปัญญาประดิษฐ์ หรือ Artificial Intelligence หรือว่า AI การอ้างนี้นะครับมีมากถึง สาม ร้อยแปดสิบสาม ครั้ง ซึ่งในความเป็นจริงแล้วบริษัทต่างๆ ก็นำหุ่นยนต์และระบบอัตโนมัติมาใช้นอกเหนือจาก AI ทำให้สังเกตได้ว่าในเวลาเพียง หนึ่ง ปีนะครับ AI ถูกอ้างเพื่อลดตำแหน่งพนักงานถึง สี่พันสองร้อยสี่สิบเจ็ด ตำแหน่งในสหรัฐ โดยส่วนตัวนะครับก็มองว่าทุกวันนี้นะครับทั้งระบบ AI และระบบ Automation นะครับมีการพัฒนาขึ้นไปอย่างก้าวกระโดด หากเป็นในภาคอุตสาหกรรมนะครับก็มักจะมีการนำระบบ Automation เข้ามาใช้แทนพนักงานอยู่แล้ว หรือเพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าใครไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook ได้เลย จากนี้ไปจะมีคลิปอะไรดีๆออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุด No way ในโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกัน NEOTECH_THailand อย่าลืมวันนี้